สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมาแนะนำวิธีการเข้าหน้า Rich Dad นะคะสำหรับมือใหม่หรือคนที่อยากเข้าไปเช็ค ว่าถึงคิวที่เท่าไหร่แล้วนะคะ คลิปนี้จะเข้าจากกระเป๋า Trus Wallet นะคะ ใช้ได้กับ Android นะคะ แต่ถ้าเป็น iOS จะใช้ได้กับ IM Token นะคะ อันนี้ค่ะกระเป๋า Trus Wallet นะคะ เข้าไปที่กระเป๋า Trus Wallet ค่ะ1กระเป๋า1คิวนะคะ1กระเป๋าต่อ1คิวนะคะ อย่างเช่นถ้าเราจะเข้ากระเป๋าให้เรามากดที่ฟันเฟืองตัวนี้นะ กดไปที่ฟันเฟืองแล้วก็เข้ามาที่กระเป๋าสตางค์นะคะ เราจะเข้าไปดู คิวที่เท่าไหร่กระเป๋าที่เท่าไหร่นะคะ1คิวต่อ1กระเป๋านะคะ ถ้าเป็นกระเป๋า1เราก็กดมาที่ กระเป๋าตรงนี้ที่เรายังไม่เปลี่ยนชื่อนะคะ หรือกระเป๋า2 3หรือกระเป๋าที่เราเปลี่ยนชื่อเราอยากจะเข้าไปเช็คดูกระเป๋าไหนก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ โอเคAnn จะทดลองดูกระเป๋าที่1ให้ดูทดสอบทำให้ดูนะคะ กระเป๋าที่1นะคะ พอเรากดกระเป๋าที่1เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรามากดสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้ค่ะ ด้านมุมซ้ายมือตรงนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ เราไม่ต้องมาวางตัวเลขหรือว่า search อะไรตรงนี้นะ เพราะว่าเรา ต้องวางรหัสของผู้แนะนำหรือว่าเข้าครั้งแรกเราจะมา search ตรงนี้นะคะ แต่ว่า เราจะมากดตรงนี้ค่ะ Rich Dad นะคะ ถ้าตรงหน้านี้ไม่เจอนะคะ ให้เราเลื่อนไปจนกว่าจะเจอนะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเดี๋ยวเราก็เจอนะคะ โอเค ให้เรากดคำว่า Rich Dad นะคะ กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาจะเจอ หน้า Rich Dad เลยเห็นไหม เจอคำว่าหน้า Rich Dad เลย เป็นแจ็คพอตนะคะ รางวัลแจ็คพอตสำหรับผู้ที่แนะนำได้สูงสุดในช่วงเวลานี้นะคะ รายละเอียดตรงนี้นะ โอเค ถ้าเราจะกดดูคิวนะคะ ให้เรามากดดูตรงนี้ค่ะ ดูสถานะ Silver ที่บรรลุผลแล้วนะคะ ให้เรากดเข้าไปเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีรายละเอียดบอกนะคะว่าคิวที่ได้ออกไปแล้วคือคิวเท่าไหร่ถึงคิวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ลำดับที่จะบรรลุผลต่อไปนะคะ คือคิวเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือRich Dad นะคะ เปิดมายังไม่ถึงเดือนนะคะ แต่ว่าคิวเริ่มออกถือว่าดีมากเลยนะคะ โอเค เราตรวจสอบตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูของ Go นะคะ ณวันที่ทำนี้คือยังไม่ถึงเดือนนะคะ Rich Dad เพิ่งเปิดตัวไปยังไม่ถึงเดือน แต่ว่าคิวออก คือแบบออกต่อเนื่องออกแบบ มั่นคงมาตรฐานมากนะคะ ถ้าเราจะมาดูของโกคือตรงนี้นะคะ ดูสถานะโกที่บรรลุผลสำเร็จแล้ว กดเข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็กดเข้ามาดูตรงนี้ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราย้อนกลับ โอเค เราสามารถเลื่อนเล่นกับหน้านี้ได้นะคะ เราจะได้ดูว่า มีรางวัลอะไรบ้างที่เราสามารถพิชิตรางวัลได้นะนี่คือรางวัลกัชชานะคะ ผู้ที่ ชนะรางวัลกัชชาจะได้เงินรางวัลคือเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ รางวัลแนะนำคนต่อวันนะคะ อันนี้คือ เป็นประวัติของเรานะคะ เลื่อนลงมาล่างสุดนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนภาษาค่ะ อันนี้คือภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาจีนนะคะ ภาษาไทย ภาษา เวียดนามนะคะ ภาษารัสเซียนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะคะ ตรงนี้โอเคนะคะ เราสามารถเลื่อนเล่นดูข้อมูลสำคัญสำคัญได้ที่หน้านี้ โอเคนะคะ